เอาละครับผมเอาละครับผมสวัสดีช่วงเวลานะครับสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมแนะนำขอให้ทุกคนมีเงินนับนานนะครับผม เปิบเอาชิปเอาชิหาย ได้เวลาเก็บตังค์เปลี่ยนใหม่ละ คือ ถามว่าผมยากจนไหมนะครับผมก็บอกผมไม่ได้ยากจนนะครับผมแต่ผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนของที่มีอยู่นะครับเป็นโรคจิตนะนิดๆนะครับ วันนี้พูดถึงเรื่อง zipmex นะครับผมที่มีการเปลี่ยนแปลงแพลตฟอร์มเงื่อนไขนะครับผมวันนี้เราจะมาพูดให้ฟังนะครับผมแล้วก็มาอ่านรายละเอียดให้ฟังกันนะครับผม หนังสือแรกนะครับผมสำคัญนะครับเปลี่ยน zipup นะรูปแบบการที่เราไปล็อกนะครับผม ได้คะแนนนะครับผมได้เงินเพิ่มมานะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นหรอกนะถ้าแบบ เก็บไว้ประมาณ หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับผม ฮะเรามาพูดกันดีกว่านะครับผมก็คือช่วงเวลานะครับผมที่คุณต้องทำการยินยอมนะก็คือก่อนช่วง6โมงนะครับผมวันที่7พฤษภานะครับผมแน่นอนที่สุดก็คือบริการ zipmex เอเชียนะครับตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือโอนสินทรัพย์ดิจิตอลนะครับภายใต้ zipmex เอเชียนะครับผมการโอนส่วนบุคคลนะครับผมไทยแลนด์ไปยัง zipmex เอเชียนะครับผมรวมถึง ส่วนบุคคลของท่านนะครับได้ให้ไว้นะครับขั้นตอนการสมัครทั้งหมดนะครับผมแล้วก็ทำความรู้จักลูกค้า KYC นะครับผมแล้วก็ยินยอมในการเข้าผูกพันข้อกำหนดเงื่อนไขของ zipup ในอนาคตนะครับ ยอดสินทรัพย์ดิจิตอลคงเหลือรายการคำสั่งที่ตั้งไว้ของท่านจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับผมท่านจะไม่สามารถใช้บริการ zipup ได้ต่อไปนะครับผมหากท่านไม่ยินยอมนะแล้วก็ภายในวันที่8นะท่านจะได้รับโบนัส zipup ตามที่ zipmex Thailand อีก ท่านจะไม่ได้รับโบนัสเข้าไปยังบัญชี zipup ของท่านที่เปิดไว้กับ zipmex Thailand นะครับอีกต่อไปโดยไม่จำเป็นต้องมีการบอกกล่าวใดๆนะครับผมนั่นหมายความว่าถ้าไม่ได้ยินยอมนะครับผมเขาจะบังคับนะครับผมตัด zipup ออกจากคุณนะครับผมก็ส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นเรียกว่ากฎหมายนะครับผม ของประเทศเราด้วยนะครับที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงนะ รูปแบบนโยบายนะครับผมให้กลายเป็น ต่างประเทศมากขึ้นนะครับ เริ่มง่วงแล้วฉัน วิธีการในการได้รับนะครับผมสินทรัพย์ที่มีก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับบางส่วนนะครับผม แล้วก็มี การ stake ที่มากขึ้นนะครับผมการออมที่มากขึ้นนะการล็อกที่มากขึ้นนะครับผม มันไม่ใช่คำว่าล็อกอะมันใช้คำว่า มันไม่ใช่คำว่า stake มันใช้คำว่าล็อกนะครับผมก็ถ้าเกิน 20,000 ก็เป็น VIP 4 นะครับผมก็ว่ากันไปนะณปัจจุบันนี้ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมากกว่านั้นนะครับผมก็เป็น สิ่งที่เพิ่มออกมาปลอดภัยและได้รับอนุญาตนะครับคำนวณจ่ายโบนัสรายวันนะครับไม่มีกำหนดระยะเวลาการฝากนะครับผมไม่มีขั้นต่ำในการฝากแล้วก็ฝากถอนได้ทุกที่ทุกเวลาซึ่งก็รู้สึกว่าน่าจะครบครันนะครับผมในส่วนที่ผมพูดให้ฟังนะครับยังไงก็ตามนะ การที่จะเปลี่ยนเงื่อนไขอะไรก็ตามนะครับผมเราก็ต้องพยายามอ่านให้ครบด้วยนะครับไม่งั้นเราจะผิดพลาดได้นะครับกดยอมรับเงื่อนไขนะครับผมปกติไปนะครับ เข้าสู่ระบบ อย่าลืมนะครับผมยังไงก็ตามนะในการที่คุณใช้ zipmex นะครับก็พยายาม มองด้วยว่าเรา ความคุ้มค่าของเดี๋ยวอะไรวะไม่ถูกต้อง โอเคถูกแล้ว เนี่ยนะครับผมอัปเดตนะข้อตกลงในการใช้งานนะครับอันนี้สามารถที่จะมาอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น รูปแบบที่ชัดเจนนะตัวแทนในเครือนะครับหมายถึงบุคคลที่ควบคุมนะครับผมโปรแกรม AML KYC มีข้อความอันนี้ไม่เกี่ยวในหน้าซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลหมายถึงอันนี้เป็นการบอกกล่าวเฉยนะครับผม สิ่งที่สำคัญมันอยู่ในส่วนของไอ้ตัว paper นั้นแล้วนะครับผมคือถ้าคุณไม่กดก่อน 7 พฤษภานะปัญหาจะเกิดขึ้นกับตัวคุณได้นะครับผมก็คือคุณไม่สามารถทำ zip up ได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ควรจะต้องกั้นน่ากังวลมากกว่านะสำหรับใครที่ใช้แล้วรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้เหมาะนะครับผมยังไงก็ตามก็พยายามศึกษาเพิ่มเติมด้วยนะเพราะทุกอย่างนะครับผมมันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอนะครับตามข้อกฎหมายของประเทศเราด้วยนะครับผมเขาก็พยายามหาจุดที่เขาสามารถ อยู่รอดในการแข่งขันนะครับผมของ Exchange ต่างๆนะครับผม ซึ่งรายละเอียดนั้นมีเยอะกว่าที่เราคิดไว้นะ สรุปสั้นๆนะครับผมในส่วนที่ผมสรุปไปคิดว่าน่าจะพอเข้าใจอยู่นะไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมกว่านั้นนะครับผมยังไงก็ตามการกดยอมรับเนี่ยก็ทำให้เราได้รับรู้เพิ่มเติมนะฮะว่าเขาจะย้ายนะครับผมไปทางส่วนอื่นนะฮะ เนี่ยนะครับผม ผมเก็บมาประมาณ2รอบนะครับผมก็ได้ประมาณนี้แหละไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะฮะสำหรับผมผมรู้สึกว่าก็นั่นแหละได้ประมาณนี้แหละ ขายทิ้งไปบ้างดีกว่าไหม <laughs> โอเคครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ